คุณเตะเหรอคุณใช้หน้าอะไรมาเตะ คุณใช้หน้าอะไรมาเตะผมไม่ได้เตะคุณใช้หน้าอะไรมาเตะ คุณใช้หน้าอะไรมาเตะ
พี่บอกคุณด้วย พุ่งระดับต่ำมันไม่ขึ้นบนนะ ระเบิดนะเมื่อกี้ถ้าเป็นโดนเด็กมันอันตรายนะพี่ เราเข้าใจกันเนาะมันอันตรายเนาะพุ่งระดับต่ำ
ไม่ได้ว่าจะกลัวกันมานะกลัวขนาดนี้พี่
มาห้ามมาห้ามมาห้าม
เหี้ยเลยตรงนี้
กันไว้ตั้งแนวกันไว้กันไว้กันไว้
ข้าเผด็จการ พี่ข้าเผด็จการพี่ข้าเผด็จการพี่ข้าเผด็จการ พี่ข้า
ใครเดือดร้อนบ้างพี่เนี่ยมีใครเดือดร้อนบ้างเปล่า มีใครเดือดร้อนบ้างเนี่ย ชาวบ้านที่เดือดร้อนอ่ะ พี่ คิดว่าลอยกระทงเขายังจุดได้เลยหรืองานอะไรต่างๆใหญ่ๆจุดได้ขอ
ไม่ครับคือ เขาขออนุญาตก่อนนะครับเขามีการขออนุญาตก่อนที่ไม่มีการขออนุญาต
เขาขอแล้วค่ะ
งั้นคราวหน้า งั้นถ้ามีกิจกรรมคราวหน้าผมจะขอ
ประชาชนอนุญาตให้เขาจุดพลุหรือเปล่าครับ ประชาชนอนุญาตให้เขาจุดพลุหรือเปล่าครับ
เอาตำรวจคนที่เตะมา
คุณเอาตำรวจคนที่เตะมาก่อน
เอาตำรวจที่เตะมาก่อน ลูกน้องพี่
ตำรวจเตะอยู่ไหน ลูกน้องพี่เตะคนตัวมันไหนคนประชาชนวะ
เอาคนจุดมาก่อนนะครับเอาคนจุดมาก่อน
เอาตำรวจที่เตะมาด้วย
เอาคนจุดมาก่อน
ตำรวจที่เตะมาด้วย
ตำรวจเขาพยายามที่จะหยุดนะครับ
หยุดการเตะหยุด หยุด
ในการเตะคืออะไรหยุดในการเตะคืออะไรมันโดนประชาชน
อันนี้เราสามารถดำเนินคดีกับเจ้าที่ได้หรือเปล่า
ใครนะครับไม่มีใครเตะใคร
เตะผู้งานเตะผู้งาน
ทำไมถึงเราต้องการ
ใครจุดออกมาก่อนนะครับเอามาคุยก่อนใครจุดพลุมาก่อน
ตำรวจถามเลยครับ
ขอโทษนะครับ
ผมถามว่าใครเตะพลุอ่ะ
เราพิสูจน์ทราบเอง
เตะทำไมอ่ะ มันมีหลักฐาน พี่แหละทำความเสียหายให้ประชาชน
ตำรวจไหนเตะ
ตำรวจไม่ได้เตะตำรวจพยายามที่จะหยุดไม่ให้มีการ
ดับพลุเขาสอนเตะเหรอ ก็เลยเตะอะครับ
ไอ้ก็บอกเขาดีๆดิ
เออ
บอกเขาดีๆดิ
นะครับคุณมาเตะประชาชนครับ
บอกเขาดีๆดิ
ถ้ามี
ผมถามถ้ามีเจ้าที่มาเตะนี่คือถูกไหม
ไม่มีใครเตะใคร
ไม่ผมถามว่าถ้ามีเจ้าที่มาเตะนี่คือถูกไหม
ไม่มีใครเตะคุณเอาคนผิดมาก่อน
ไม่มีใครเตะ
คุณเอาคนเตะมาก่อน
ตาพี่เห็นอ่ะ
คุณไปเลยอ่ะ
คนจุด
อะไรอ่ะคุณอะไรอ่ะเตะคนอ่ะตำรวจเตะคนโว้ย ตำรวจทำร้ายประชาชนเนี่ยตำรวจอ่ะ
ทำร้ายประชาชนแล้วเดินหนี เตะเตะ
โทษครับโทษครับ ครับตอนนี้มีสถานการณ์ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจตึงกำลังครับแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็เผชิญหน้ากันอยู่ณขณะนี้ครับ มีการจุดพลุ ก่อนหน้านี้แล้วก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเข้าไปสกัดกั้นแล้วก็เกิดการกระทบกระทั่งกันเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลก็ มาเพื่อจะควบคุม สถานการณ์อยู่ที่บริเวณประตูท่าแพณขณะนี้ครับท่านผู้ชม เนื่องจากมีการจุดพลุ เมื่อสักครู่นี้ ก็ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นไม่พอใจมาพยายามที่จะ สกัดกั้นโดยการ ใช้เท้าเตะ กลุ่ม ผู้ชุมนุมที่ทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ครับก็เกิดการกระทบกระทั่ง มวลชนที่มาชุมนุมก็ไม่เกิดความไม่พอใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ นี่คือสถานการณ์ด่วนที่บริเวณประตูท่าแพครับมีการปะทะกันเมื่อสักครู่นี้ครับกระทบกระทั่งกัน มีการจุดพลุ ของกลุ่มผู้ชุมนุม เจ้าหน้าที่นั้นมาพยายามที่จะ หาตัวผู้ที่จุดพลุครับท่านผู้ชม ก็มีการ เสวนา เมื่อสักครู่นี้ เจ้าหน้าที่นั้นเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ตรึงกำลังกันแล้วครับท่านผู้ชม ต้องดูสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะเกิดเหตุการณ์บานปลายหรือไม่ณขณะนี้ เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบครับ เป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบที่ปะปนอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุม เมื่อสักครู่นี้ก็มี กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นพยายามที่จะจับกลุ่มตัวครับ มีความชุลมุนครับท่านผู้ชมณขณะนี้ เมื่อสักครู่นี้ก็มีการ พยายามจะควบคุมตัวเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบที่ปะปนอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุม ตอนนี้เนี่ยทีม กาดของกลุ่มทะลุฟ้านะก็มา สกัดกั้นนะครับไม่ให้มีมือที่สามนั้นนะเข้ามาในพื้นที่แล้วก็มีการช่วยกันร่วมกันเก็บ เคลียร์พื้นที่ครับ มวลชนที่เข้ามาทำกิจกรรมก็ช่วยกันเก็บ กระดาษ ข้อความต่างๆขอโทษนะครับ
ต่อสู้กันมาแต่ไม่รู้ นะครับ เรารู้แล้วนะ ยกเลิก112วันนี้ตามคำสั่งของ
ช่วยกันเก็บ
เชียงใหม่เรานะครับ
กระดาษช่วยกันเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะไม่ให้ถูกดำเนินคดี คดีเรียกว่า ความสะอาด นั่นเองครับที่ภาครัฐนั้นก็จะ สามารถอ้าง กฎหมายข้อนี้ได้ ก็เป็นการรวมใจครับท่านผู้ชม
ที่ยังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของผู้ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ ตอนนี้ด้วยมาตรา112เราจะไม่ทิ้งพวกคุณเลย
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมี กฎหมาย ความสะอาดอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ภาครัฐนั้นสามารถที่จะนำมาอ้าง ในการดำเนินคดีย้อนหลังได้
คนรุ่นใหม่
บางส่วนก็นำกลับไปเป็นที่ระลึก นี่คือบรรยากาศสดๆนะขณะนี้ที่บริเวณประตูท่าแพครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะมีการจุดพลุของกลุ่ม ผู้ชุมนุมแล้วก็มีการ เข้ามาพยายามที่จะ ควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากกัน แล้วก็มี ตำรวจนอกเครื่องแบบนะปะปนอยู่ในกลุ่ม ผู้ชุมนุม ที่มา เจ้าหน้าที่ของผู้การชุมนุมนะก็พยายามที่จะ ควบคุมตัวไว้แต่ก็ ไม่ทันครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะตอนนี้เรายังเฝ้าระวังครับท่านผู้ชมว่าจะมีการ เหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น อันนี้คือบาดเจ็บจากอะไรครับ อันนี้โดนอะไรครับ
แล้วก็ตำรวจเตะ
เจ้าหน้าที่เหรอฮะ
ใช่เจ้าหน้าที่
ขออนุญาตนะครับ
ครับข้อมูลจาก พอโดนปุ๊บผมก็ วิ่งออกมา น้องเขาก็พามา
อันนี้คือแผลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จากพลุ
พลุ
มาโดนจาก
อ๋อเตะพลุมาโดน
คือมีคนจุดพลุแล้วทีนี้ก็ตั้งขึ้นปกติแต่ว่าเจ้าหน้าที่เตะกล่องพลุล้มแล้วนี้พลุมันก็เลยกระจาย
อ๋อเจ้าหน้าที่เตะกระบอกพลุ ให้กระเด็นออกมาแล้วพลุก็มากระเด็นมาโดน
ใช่อันนี้มันโดนจังๆไง
ต้องใช้น้ำเกลือล้าง
ต้องใช้น้ำเกลือล้าง
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังครับท่านผู้ชมก็ มีผู้ที่จุดพลุตั้งเอาไว้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ย เตะกระบอกพลุ นั้นก็ได้ ล้มลงแล้วก็พลุนั้นน่ะวิธีของพลุนั้นน่ะก็มา ถูกที่ราษฎรที่มาทำกิจกรรมณตรงนี้ครับท่านผู้ชม
ให้ทางเชียงใหม่ขอคนที่
ก็ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดพลุที่มากระทบที่บริเวณหน้าแข้งด้านซ้ายครับ
มีใครบ้าง มีใครที่สามารถ FC ครับ FC ครับ
ขอบคุณมากครับ ฝากด้วยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่มีขายครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เนี่ย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเจ้าหน้าที่นะ มีผู้จุด พลุแล้วก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นน่ะไปเตะกระบอกพลุให้ล้มลงแล้วก็ สะเก็ดพลุนั้นน่ะวิถีเนี่ย ก็มาถูกกับราษฎรที่ ร่วมกิจกรรมอยู่ฮะ